สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับกับเช้าวันอาทิตย์นะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นสูตรมัดรวม4นอยนะครับผม ครับผมในสูตรโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้ก็ ตัวเด่นวิ่งรูดนี้ถือว่ามานะครับเนาะตัวเด่นวิ่งรูดส่วนจับคู่ก็ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับจับคู่ไม่ค่อยโดนนะครับผม มาแค่ตัวเด่นวิ่งรูดนะครับ สำหรับผลนะครับแนวทางหวยฮานอยของวันที่25นะครับ นอยเฉพาะกิจนะครับ112กับ25นะครับนอยแรกนี้หลุดไปนะครับนอยแรกนี้หลุดไปนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ764กับ59นะครับ64 64 46ไม่มีนะครับผมเน้นไป49เนาะ เน้นไป49ออก46ส่วน3ตัวดูครับพี่ๆ แต้มเดียวอีกแล้ว3ตัวนะครับ ตัวเน้นด้วยนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ648เนาะ แต้มเดียวนะครับ เน้น49ออก59เนาะนะครับส่วน64ไม่มีนะครับก็ ในนอยพิเศษนี้มาแค่ตัวเด่นนะครับตัวเด่นวิ่งลูดนะครับ ตัวเด่นวิ่งลูดเนาะ นะครับ เสียดายนะครับผมเสียดายนะครับ มาแค่ตัวเด่นเนาะนะครับ59ผมก็ไม่จับให้นะครับผม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนนอยปกตินะครับ424กับ1010หลุดไปนะครับ2442มาเข้าตัวกลับนะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ก็ถ้าพี่ๆเอาไปวิ่งรูดก็มีโชคมีลาภนะครับสลับสายวิ่งสายรูดนะครับส่วนจับคู่ผมจับให้48 49เนาะนะครับ ส่วนนอย VIP นะครับ301กับ87 301กับ8701อีกแล้วเนาะออกตัวเดิมเนาะนี่ก็หลุดไปนะครับ87ก็หลุดไปนะครับผม สรุปแล้วเมื่อวานนี้ที่จับคู่ให้นะครับในชุดตัวเด่นนะครับก็มาแค่24ตัวกลับนะครับ24มา42เนาะ42ตัวกลับ42 24นะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นเนาะนะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดก็ ถ้าเกิดเอา4ไปวิ่งรูดก็จะมาทั้งนอยพิเศษแล้วก็นอย ปกตินะครับผมเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสายวิ่งสายรูดด้วยนะครับส่วนที่ผมจับคู่ให้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมจับคู่ให้90 92เนาะก็ออก59นะครับส่วน4ก็ เน้นไป4 48เนาะ48 49ก็ออก24นะครับ24 25 ไอ้24เนาะ24นะครับกับ46ไอ้64นะครับผมเนาะ พูดผิดพูดถูกนะครับ ก็ มาสายวิ่งสายรูดนะครับ ครับผมสลับแนวทางวันที่26นะครับ แนวทางวันที่26ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้ต้องเอาคืนเนาะ เมื่อวานนี้มาแค่ตัวเด่นวิ่งลูดนะครับ ตัวเด่นวันนี้ ผมให้ไปที่0นะครับแล้วก็1นะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่1นะครับ เด่น0เด่น1มีลูดที่1นะครับถ้าใครไม่ชอบ1ก็เอา0ไปวิ่งลูดได้นะครับ เด่น0นะครับก็จะมีนะครับ อันดับแรกเลยก็01นะครับผม01 02 05 05นะครับ แล้วก็04 07นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเด่น1นะครับเด่น1เด่น1เด่น1วิ่งรูดที่1นะครับ ก็จะมี12 13 14นะครับ15แล้วก็18นะครับ12 13 14 15 18นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยในสูตรนี้หลักร้อยในสูตรนี้ผมจะให้ไปที่3นะครับก็จะเป็น304นะครับ 315นะครับผมก็นะครับประมาณนี้นะครับ PPFC นะครับ ส่วนในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ ผมจะเน้นให้นะครับ ในนอยพิเศษนะครับส่วนมาก ตัวเลขจะมาในนอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะครับในสูตรนี้นะครับ จากการที่คิดคำนวณได้นะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับผมตัวเด่น สำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับตัวเด่น ก็จะมี04นะครับ04 07 15แล้วก็13นะครับส่วน3ตัวที่ผมชอบนะครับ ก็315นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับผมนอกถูกใจค่อยตามนะครับผมแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับ เมื่อวานนี้ถือว่าตัวเด่นก็มาดีนะครับแต่ว่าเราจับคู่ไม่โดนนะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับมีโชคมีลาภนะครับในแนวทางหวยฮานอยนะครับผม นะครับส่วน ใครที่รอแนวทางหวยรัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะลงให้นะครับ ก็ กำลัง คิดวิเคราะห์อีกตัวหนึ่งอยู่นะครับเนาะในอีกตัวหนึ่งว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะรีบลงให้นะครับผมเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเพราะว่าแนวทางหวยรัฐบาลนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับเดินดีนะครับถ้าพี่ๆท่านใดที่ยังไม่รับชมนี่ลองไปย้อนรับชมดูได้นะครับผมถือว่ามาดีนะครับมาดี งวดที่แล้วนี่ก็มาทั้ง38เนาะ38 38 35นะครับในตัวเน้นด้วยนะครับในงวดที่แล้วนะครับงวดนี้ก็ ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้รับประกันนะครับว่าผมให้แม่นทุกงวดนะครับก็คือคิดสูตรคำนวณมาได้ผมก็มาแบ่งปันนะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ